มันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงโอ้ สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand ลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องเราด้วยนะครับ วันนี้มาดูพลอยทอง เอา ทองคำไปไหน ไปแห่งานนะ ว่าตกมันลืมไป สวย ของขึ้นละ ของขึ้นละ พลอยทองของขึ้นละ เป็นยังไงพลอยทอง อู้เขาตา พลอยทองเป็นยังไงสมือนี่ สบายดีบอ ไม่ค่อยถ่ายพลอยทองลงเลย โอ้น้ำลาย โอ้ ขี้ดื้อไง หรือแม่เขา จะยกงวงนี้ตลอดครับเพราะว่าเขาเคย ให้เราป้อน ดึงมือผมเลย มาขออย่าง ตอนนี้ เอา ของไปเอา มาแม่ มาเลย ไม่กลัวหรอกมาเลย มาเลยมาเลย มาเลย ตบแล้ว โอ้ขนยาวมากเนี่ย <laughs> ตอนนี้ไม่อ้วนเหมือนดาวมงคลครับ เจ้าดาวอ้วนกว่า เอาสังง่าเขาเอาผูกใช่ครับ เนี่ยท่องค่ำนี่ไหม เอาแม่เขาไปไหน แม่ตอนนี้มีนมเยอะเลย สังเกตว่าบริเวณขาข้างในจะมีสีคล้ำๆ เนื่องจาก น้ำนมเนี่ย ไหลออก เสียงนกแก้วร้องเอวเอวเอวอยู่ นี่ ปลาทอง แน่แน่แน่ ว่าไงจับเนาะ แม่ก็จะมาจับเนาะ <laughs> แม่เขาก็จับด้วยนะ อะไร มาแต่ของกิน นี่คือควานช้างนะครับกิจวัตรประจำวันก็คือ ให้อาหารแล้วก็เก็บ อันนี้เอียงเพราะเอียง เปิดปี ถูว่าถู ถูถู ถูแล้วพลอยทองถูถู ไปละเหนื่อยละ นะ พลอยทองเหนื่อยละ แม่ ก็เดินวนแล้วครับ ถอยถอย ตูมาแล้วนะครับเขาจะตูมาเล่นกับเรา เขาจะเตะฟรีคิกนะครับ ก่อนเนี่ยโอ้โห ดื้อมากสมัยออกข้างนอกเลย วิ่งไล่ไก่อย่างเดียวเลยพลอยทอง พลอยทองมันอื้อ เอาเข้าไปอ่ะ เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว รู้จะเล่นน้ำ ไปกินนมแม่กันเลย โอ้ย นี่ยังดอก ดู กินอะไรเลย โอ้หอนอยู่ ฮะ
เพิ่นคือของ
ฝึกใส่ปอก
ถอยเลย หุ่นดีเนาะ
คุณสูงว่ะ <laughs> แมวกินน้ำครับนู่น ส่วนตอนนี้ก็ไปหยอกกับเจ้าของนะครับ
ไปกวน
ไปกวนเขา นะครับว่าหิวแล้วหิวแล้วไม่กินแน่ <laughs> เขาบอกนะครับว่าเขาหิวแล้ว
แม่ลีลาเลยเวลาลูกเนี่ยแม่ก็ญาติกันแล้วบัดนี้
นี่
อยาก ไปละ
นกแก้วออกลูกว่ะ
บ่ท่านเออ
คือห้องดีแท้
สว่างเดิน แน่
ไปแล้ว
แม่มันสิโบเอาตัวเดียวนี่มันใจหายมันรำคาญลูกมันยากใช้ยา สิ
อ๋อ
ให้ลูกมันกินก่อน
มันสิโบกผู้ใดโบกลูกอ่ะ
เออ แต่เนี่ยมันกินข้าวกินน้ำที่บวชกัน
ต้อง
บ่อิ่มก็ค่อยเศร้ากวน
ได้กินก่อนแม่นะครับ
แน่
เล้น
กินไม่ได้ ดึงใส่ยา เขากินเอา กินเล่นๆหัวสิแหละมันตั้งใจกิน อืม
เล่น น้ำ เฮ้ย แม่ขอกินนะครับ
อันไหนก็ต้องกินอยู่ มวนแห้ง
นะครับถ้าสนใจแหวนหางช้างก็สามารถทักมาได้นะครับที่เพจแหวนหางช้างของขลังจากช้างนะครับลิงก์อยู่ที่ใต้ช่อง Elephant Thailand ของเรา ครับสนใจ รกช้างดาวมงคลน้ำมันพายทองใบก็สามารถทักมาได้ ครับผม แม่หิวน้ำมากแล้ว ครับ
โอ้ย
ส่วน
ไปได้นอนอยู่เลย
พระเอกเราก็ทำไมครับ นอนอยู่ใครจะรู้ นอนที่ไหนล่ะ กำลังเล่นน้ำอยู่ แม่ เจ้าของก็บอกว่าบางทีแม่ก็ตบเอานะครับโบก เพราะว่าจะกวนเขากินน้ำอันนี้แม่เขากินไม่อิ่มนะ โอ้ยเนาะ ทีหนึ่ง
อ้าว
อ้าว ดูแม่เขา ขอกินน้ำมากนะดู อุ้ย
ถือว่า
ไปตบง่วงแม่มัน แม่หิวน้ำ
ก็ต้องหาง่ายบ้าง
โอ้
หาวแห้ง ห้ามีทุกตัวเลยเนาะ
โอ้
ห้ากดมันมีทุกตัว ปลากัดดิน
เออ เออเออ มันเป็นยังไหนบอกเอาเบิ้ง
หาว
มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
ถึงน้ำละหาว
มันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงโอ้
ก็แล้วแต่ก็ว่ามันก็จะเต็มโต
โอ้ เออเออ ถ้าไทยดี